Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mellow Art and Culture นะครับ พบกันทุกๆวันเสาร์และก็วันอาทิตย์อยู่กับผม ตั๊กวสุวรยางกูล Mellow Art and Culture จะคอยนำข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับแวดวงวงการศิลปะ เคล็ดลับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆ เอามาฝากคุณผู้ฟังในทุกๆ สัปดาห์เลยครับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ เดี๋ยวนี้ผมว่าน่าจะน้อยคนทีเดียวนะครับที่จะไม่รู้จักกับแอปพลิเคชันชมภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า NETFLIX นั่นเอง หรือว่าที่คนไทยอาจจะเรียกติดปากกันว่า NETFLIX นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนจะเรียกเลยนะครับ จะเป็น NETFLIX หรือ NETFLIX ก็ได้ แต่แอปพลิเคชันนี้เองเนี่ยมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมาก แล้วตัวผู้ก่อตั้งเองเนี่ยเขาก็เป็น Kickstarter แล้วก็ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา เรียกได้ว่าจากเริ่มต้นที่หน้ามือเนี่ยกลายเป็นอย่างอื่นไปเลยทีเดียว <laughs> เอาละครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าถึงที่มาของการเกิดขึ้นของ NETFLIX ให้ฟังว่ามีที่มายังไง แล้วความสำเร็จของเขาเนี่ยมันสำเร็จได้ยังไงวัฒนธรรมในองค์กรหรือการบริหารยังไงที่มันทำให้บริษัทนี้เนี่ยกลายเป็นแอปพลิเคชันชมภาพยนตร์เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้เลยทีเดียว <laughs> เอาละครับไม่รอช้า เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยประมาณปี 90 นะครับผู้ก่อตั้งของแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเขาก็มีปัญหาเดียวกันครับกับหลายๆคนที่ต้องเช่า DVD มาชมภาพยนตร์ที่บ้าน ทีนี้ปัญหาของคนที่เช่าภาพยนตร์มาดูที่บ้านเนี่ยก็คือบางครั้งเขาลืมครับเขาลืมที่จะคืนตัว DVD ที่เขาได้เช่ามา ทีนี้มีครั้งหนึ่งเขาลืมคืน DVD ตัวนี้เป็นสัปดาห์เลยแล้วก็โดนค่าปรับ1,000 กว่าบาท ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกทำไมเราต้องอยู่ในระบบแบบนี้นะทำไมเราไม่สามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาเริ่มต้นทำธุรกิจ การเปิดให้เช่าชมภาพยนตร์แบบส่งไปรษณีย์ คือลูกค้าเนี่ยรออยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถที่จะสั่งเช่า DVD จากบริษัทเขา เขาก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้ครับไปให้ถึงที่บ้าน ลูกค้าก็แค่เปิดรับ DVD ชมเสร็จแล้วก็ส่ง DVD เนี่ยคืนให้กับทางบริษัท แต่ปัญหาก็ยังมีอีกครับ นั่นคือมันก็จะเป็นเรื่องของความไม่ทันใจของลูกค้า เช่นมีลูกค้าบางคนที่คอมเพลนว่า เขารู้สึกอยากจะดูหนังตลกในคืนวันศุกร์มาก แต่ทีนี้พอ DVD ที่ส่งมาใช้เวลา 1 วัน 2 วัน 3 วัน เขาอาจจะได้รับวิดีโอหนังตลกที่เขาอยากจะดูเนี่ยในเช้าวันจันทร์ ซึ่งความรู้สึกที่อยากจะชมหนังตลกในคืนวันศุกร์เนี่ยมันได้หายไปแล้ว มันไม่ทันใจครับ มันไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันท่วงที แล้วในจังหวะนั้นเองก็เป็นช่วงที่อินเทอร์เน็ตในโลกใบนี้ได้รับการพัฒนาขึ้น สามารถที่จะทำการสตรีมมิ่งวิดีโอแล้วก็สามารถรับชมได้แบบออนไลน์กันเลยทีเดียว จากธุรกิจที่เป็นการให้เช่ายืม DVD ผ่านทางไปรษณีย์เนี่ยเขาก็ได้ขยับให้ธุรกิจเนี่ยกลายเป็นการสตรีมมิ่งวิดีโอหรือการให้ชมวิดีโอภาพยนตร์ทั้งหลายเนี่ยแบบออนไลน์กันเลยทีเดียว ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขาก็เลือกที่จะลงทุนในอเมริกาอย่างเรียกว่ามหาศาลเลยนะครับเพื่อให้ครองใจตลาดในอเมริกาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆขยายธุรกิจของเขาเนี่ยไปทั่วโลกเลยอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประวัติที่น่าสนใจมากสำหรับคนก่อตั้ง NETFLIX นะครับที่ทำให้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยวันนี้เนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยถึงความสำเร็จของแอปพลิเคชันชมภาพยนตร์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า NETFLIX นั่นเองนะครับก็เชื่อว่าคงจะไม่มีใครในวินาทีนี้ที่ไม่รู้จักกับแอปพลิเคชันชมภาพยนตร์ตัวนี้แน่นอนซึ่งที่มาของความสำเร็จของเขาเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ประการแรกเลยก็คือความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดครับซึ่งก็อย่างที่เล่าไปในตอนต้นนะครับว่าการเริ่มต้นของธุรกิจของเขาเนี่ยเขาเริ่มจากการที่ให้เช่า DVD ผ่านทางไปรษณีย์ก่อนนอกจากความไม่ทันใจแล้วก็ปัญหาต่างๆแล้วเนี่ยทางผู้บริหารเขาก็เลยอยากจะแก้ไขในสิ่งที่ไม่สามารถที่จะทำได้ในธุรกิจก่อนหน้านั้นครับนั่นก็คือการใส่ใจในรายละเอียดในการชมภาพยนตร์แบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการตลาดที่เน้นความสนใจของลูกค้านะครับเช่นคุณกดเข้าไปชมภาพยนตร์ในเรื่องเรื่องนึงแล้วเช่นคุณชอบดูหนังตลกใช่ไหมครับพอคุณชมเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมีวิดีโอแนะนำมีภาพยนตร์แนะนำที่เป็นประเภทเดียวกันเป็นหนังตลกเหมือนกันหรือว่า วิดีโอนี้กำลังได้รับความสนใจอยู่อันนี้อยู่ติด top chart นะอะไรแบบนี้นะครับขึ้นมาให้คุณเลือกคุณก็จะสามารถใช้ความสนใจของคุณเนี่ยในการที่จะเลือกชมภาพยนตร์ได้อย่างทันท่วงทีนอกจากนั้นแล้วเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราเปิดดูซีรีส์หรือดูภาพยนตร์แต่ละเรื่องใน NETFLIX หนึ่งครั้งเนี่ยโอ้โหกว่าจะจบรู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้วนั่นเพราะว่าใน NETFLIX เนี่ยมีฟีเจอร์อย่างการ post play นะครับคือพอจบซีรีส์1ตอนเนี่ยอีกไม่กี่วินาทีต่อมาซีรีส์ตอนต่อไปก็ run ขึ้นมาแล้วเรียกว่าคุณแทบไม่มีเวลาที่จะพักได้คิดว่าเอ๊ะฉันจะดูต่อดีไหมนะเพราะว่ามันเป็นการชมแบบมาราธอนครับมาต่อแบบรัวๆและอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือการ skip intro ครับคือช่วงตอนต้นที่คนไม่อยากดูเนี่ยคุณก็สามารถที่จะกดข้ามได้แล้วก็เรียกว่าฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยตอนหลังก็ไปอยู่ในแอปพลิเคชันอื่นๆที่เป็นคู่แข่งทางผู้ให้บริการการชมภาพยนตร์แบบออนไลน์ก็ใช้ฟีเจอร์นี้เช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทุกแอปพลิเคชันเนี่ยต้องมีกันเลยทีเดียวในภายหลังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความใส่ใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็น signature ที่เขาสร้างขึ้นมา นอกจากนั้นก็คือการที่เขาสร้างงานที่เป็น original ของตัวเองนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่ NETFLIX เนี่ยเป็นผู้สร้างเองแล้วก็รวมถึงก็เจาะกลุ่มตลาดเจาะกลุ่มลูกค้าคนที่ชมภาพยนตร์ที่กลายมาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของภาพยนตร์ของทาง NETFLIX เลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยก็ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับรางวัลระดับโลกกันเลยทีเดียวแต่นอกจากเคล็ดลับเหล่านี้แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้องค์กรเขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกเลยว่าเขาเน้นไปที่เรื่องของการบริหารตัวบุคคลครับ ซึ่งการบริหารบุคลากรเนี่ยข้อแรกเลยครับเขาพยายามให้พนักงานหรือว่าคนในบริษัทเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของกิจการครับและพอไม่ว่าพนักงานเห็นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับลูกค้านะครับก็สามารถที่จะนำเสนอวิธีการแก้ไขหรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเนี่ยได้ทันท่วงทีนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการครับแล้วก็อยากจะให้งานหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้รับการแก้ไขเพื่อให้องค์กรเนี่ยก้าวหน้าต่อไปได้ข้อต่อมานะครับนั่นก็คือการที่หัวหน้างานเนี่ยเขากำหนดทิศทางแล้วก็เป้าหมายครับแต่ไม่กำหนดวิธีการในการทำงานให้สำเร็จโดยที่พนักงานในบริษัทนี้สามารถที่จะเลือกวิธีการในการที่จะทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จวิธีการใดก็ได้ A B C D ตามแต่ใจพนักงานเลยแต่ขอให้งานเนี่ยออกมาแล้วประสบผลสำเร็จแล้วก็มีวิธีการที่เรียกว่ามันดีที่สุดแล้วก็ให้งานเนี่ยออกมาดีที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองและอีกข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการบริหารบุคลากรในองค์กรของเขาเนี่ยนั่นคือพนักงานของเขาไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศครับ อยู่ที่ไหนไม่ว่าเวลาใดก็สามารถที่จะทำงานได้ขอให้งานที่เขาได้รับมอบหมายหรือว่างานที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันสำเร็จและออกมามีประสิทธิภาพโดยคนที่ทำงานออกมาดีที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็สัมฤทธิ์ผลมากที่สุดเนี่ยก็จะได้รับเครดิตที่ดีมากที่สุดด้วยเช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของแอปพลิเคชันอย่าง NETFLIX ที่ผู้บริหารเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ในหลายๆสื่อนะครับถึงที่มาของความสำเร็จของแอปพลิเคชันนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับว่าความสำเร็จเนี่ยมันโอ้โหขยายไปทั่วโลกจริงๆนะครับเรียกว่าแทบทั่วทั้งโลกเลยที่ได้รับบริการของ NETFLIX แล้วก็มีแฟนของแอปพลิเคชันนี้อยู่แทบทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว และเขาก็บอกเลยนะครับว่าคู่แข่งของเขาตอนนี้ไม่ใช่แอปพลิเคชันในการชมภาพยนตร์อื่นๆแต่เป็นความง่วงนอนนั่นเองที่เป็นคู่แข่งอันดับหนึ่ง ของแอปพลิเคชันเขาซึ่งก็จริงทีเดียวนะครับเวลาที่เราชมซีรีส์ในแอปพลิเคชันนี้ทีไรนะครับบางทีรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เป็นความง่วงนอนเนี่ยที่เข้ามาเยือนเข้ามาทักทายซะแล้วแต่ยังไงก็ตามนะครับใครที่ชมภาพยนตร์ชมซีรีส์เยอะๆก็อย่าลืมบริหารเวลานอนนะครับเดี๋ยวคุณตื่นขึ้นมาแล้วก็จะง่วงนอนพอชมซีรีส์มากเกินไปก็จะไม่สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับผม เอาละครับแล้ววันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการบริหารองค์กรของ NETFLIX นะครับคิดว่าสายครีเอทีฟหรือใครก็ตามที่ต้องเป็น Kickstarter หรือทำงานแบบองค์กรเนี่ยอาจจะได้เอาข้อคิดเหล่านี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการทำงานของคุณก็เป็นไปได้นะครับอยู่กันในช่วงที่ 3 กับ Mellow Art and Culture ในช่วงปฏิทินกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมนะจ๊ะวันนี้มีกิจกรรมดีๆเอามาฝากคุณผู้ฟังอีกแล้วครับกับอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Big Tree Festival 2020 นะครับเทศกาลต้นไม้ใหญ่ครั้งที่ 3 ซึ่งงานนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่เป็นสายรักโลกนะครับชอบเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับหรือว่าชอบต้นไม้เนี่ยต้องไม่พลาดงานนี้เลยนะครับกับกิจกรรมที่ทำให้คุณสามารถที่จะร่วมสนุกไปกับธรรมชาติการปลูกต้นไม้การตัดแต่งกิ่งไม้ ธรรมชาติบำบัดการเสวนานิทรรศการตลาดคนเดินแล้วก็ต้นไม้รวมถึงศิลปะและดนตรีด้วยก็สามารถมาร่วมกันได้ที่งานนี้เลยกับเทศกาลต้นไม้ใหญ่ครั้งที่ 3 Big Tree Festival 2020 นะครับจัดขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคมจนถึง 13 ธันวาคมปีนี้นะครับผมตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 1 ทุ่มกันเลยก็ไปสามารถติดตามกิจกรรมแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพวกเขาได้นะครับกับ Big Tree Festival งานนี้จัดขึ้นที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครหรือว่า BACC นั่นเองครับก็สามารถไปติดตามที่รายละเอียดของเพจกิจกรรม Facebook Big Tree Project ได้นะครับผมซึ่งกิจกรรมในงานเนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับมีทั้งการแสดงนิทานดนตรีการเวิร์กช็อปนะครับรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้กับการเยียวยาสุขภาพกายและใจด้วยรวมถึงการเลือกว่าคุณชอบต้นไม้แบบไหนคุณจะใส่ในกระถางแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่บอกไปใครที่เป็นสายรักโลกรักศิลปะก็สามารถที่จะไปร่วมในงานนี้ได้เลยนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เอามาฝากกันในช่วงของปฏิทินกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมนะครับแม้วันนี้ทั้งรายการเนี่ยเราเอาเรื่องของความเป็นมาแล้วก็ความเป็นไปของแอปพลิเคชันชมภาพยนตร์ระดับโลกอย่าง NETFLIX นะครับที่มีความเป็นมาที่น่าสนใจมากและสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การปรับตัวแล้วก็ความยืดหยุ่นขององค์กรเขานะครับที่ให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะมีวิธีคิดวิธีการนำเสนอการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งถ้าหากว่าใครจะเอาไปปรับใช้ในการทำงานของคุณหรือในการทำงานแบบองค์กรอันนี้ก็คงไม่ว่ากันนะครับถ้าหากว่าทำได้แบบนั้นผมว่าการทำงานเนี่ยมันจะสนุกขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นแน่นอนครับเอาละครับและนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่เอามาฝากกันใน Mellow Art and Culture อีกเช่นเคยนะครับแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่จะมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับแต่จะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวมาพบกันได้ในวันอาทิตย์นะครับแต่วันนี้หมดเวลาของ Mellow Art and Culture ลงแล้วถ้าว่าใครอยากจะรับฟังย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ที่ Castbox Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow 975 หรือที่ www.mellow975.mcot.net หรือที่คลื่น Mellow 975 แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วกลับมาพบกับผมตั๊กวสุวรยังกูลได้ใหม่ในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะครับใน Mellow Art and Culture Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.